ของที่มันอยู่ใน Tuya หรือว่าอยู่ใน Smart Life เนี่ยก็เอาไปใส่ใน HomeKit ได้เลยนะอายาซ้ายขวาก็เปิดมาแบบนี้เลยนะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More เฮ้ย ฉากเลื่อนด้วย นี่ก็จะเป็นตัวผ้าม่านที่เรารีวิวไปคลิปนี้นั่นเองนะครับหาที่ลงอยู่ ก็คือตัวนี้นะครับผมตอนแรกถ้าเกิดว่าใครยังไม่มั่นใจ โอ้ยหน้าเริ่มมืดแล้วเดี๋ยว เราขอปิดไปก่อนอ่าแสงเข้านะครับผมเป็นไง เสียงได้ยินบ้างหรือเปล่า คือมันเงียบมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าได้ยินอ่ะ เพราะว่ามันมีอยู่ข้างๆเราอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มั่นใจหรือว่ายังไม่รู้ว่าใช้งานจริงเป็นยังไงก็ทำแบบเราก็ได้นะ ก็ลองติดแค่ตัวเดียวก่อนหรือว่าซื้อมาแค่ตัวเดียว ถ้าเกิดมัน work หรือว่ามันใช้ได้ดีไม่มีปัญหาอะไรเราก็ชอบใจเนี่ย ก็ค่อยซื้ออีกตัวหนึ่งมาก็ได้นะ เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับผมหลังจากที่เราติดไปตัวหนึ่งเนี่ยคือมัน work มากๆเลยนะ แล้วตัวนี้ก็ไม่ก๊องแก๊งเลยนะครับผมหลังจากใช้งานมาสักพักเนี่ยก็พรีเมียมมากๆเลยตัวนี้อ่ะมาดูกันหน่อยดีกว่า ก็ถ้าเกิดว่าเราซื้อมา สอง ชุดเนี่ย มันก็จะมีรีโมทมาให้ สอง ตัวใช่ไหมแล้วอุปกรณ์ภายในกล่องเนี่ยมันก็จะมี สอง แพ็คนี่ แต่ที่เราใช้นะครับผมก็จะมีแค่ตัวมอเตอร์ผ้าม่านนะครับเราก็จะมีสายชาร์จ แล้วก็ที่ใส่กับรางนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูคลิปจัดเต็มเนี่ยก็กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับผมจะค่อนข้างละเอียดกว่าคลิปนี้นะ เดี๋ยวคลิปนี้คราวที่แล้วเนี่ยเรายังไม่ได้พูดถึงตัว Apple HomeKit ซึ่งอันเนี้ยมันสามารถติดตั้งได้ด้วยนะครับผมแล้วก็การใช้งานเจ้าเอ้ยผิดด้าน เจ้าตัวนี้เราจะต้องชาร์จแบตกับตัวสายที่เขาให้มานะนี่ Type C ไม่ใช่สิ Micro ยู เอส บี ตรงเนี้ยซึ่งเราเอาไปชาร์จกับตัว Micro ยู เอส บี ทั่วไปเนี่ยหรือว่าที่ชาร์จมือถือมันก็ไม่ได้นะ คือกำลังไฟเนี่ยมันไม่พอนั่นเองนะครับ เราก็เลย เอ้ยทำไมมันไม่ติดสักทีทำไมมันเปิดปิดไม่ได้ เอ้ย งงตั้งนานนะครับผม นี่ก็จะต้องใช้กับตัวที่เขาแถมมาให้นะ เพราะว่าตัวเนี้ยเป็น Input ดี ซี ห้าโวลต์ สอง แอมป์หรือแบบเราเนี่ยขี้เกียจจะแงะออกมาเวลาติดตั้งไปแล้วถ้าเกิดแบตหมด เออ อันนี้ยังไม่แบตหมดเลยนะ ตั้งแต่ที่เราทำไปคลิปที่แล้วอ่ะ คือแบตค่อนข้างใช้ได้นานก็หลายเดือนอยู่เลยนะครับผม จับดีๆก่อน แล้วก็ดันออกมา เป็นไง ง่ายมากเลยนะ เราก็เอาตัวเนี้ยไปชาร์จแบตได้เลย คือค่อนข้างสะดวกนะ แล้วก็ปุ๊บใส่กลับเข้าไป อ่า ไม่ต้องกดอะไรนะครับผม แต่ว่ามันค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ไม่กองแก๊งเลยตัวนี้ ชุดใหม่เนี่ยเขาก็มีมาให้ แต่ว่าเราเนี่ยใช้ตัวเดียวได้เลยนะ คือแบบมันสามารถไปต่อผ่านในแอป แล้วก็กดทีเดียวให้มันเปิดพร้อมกันปิดพร้อมกัน หรือว่าเชื่อมต่อกับรีโมทเนี่ย ให้มันกดทีเดียวปุ๊บเปิด อ่า ซึ่งตอนนี้ผ้าม่านก็เปิดแล้วใช่ไหม ตัวนี้ก็กำลังเปิดอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับ เออเออมองเห็นหรือเปล่า โอเค เห็นไหมมันก็จะทำงานควบคู่กันไปเลยนะ คือแบบค่อนข้างดีเลยอะแต่ว่าเราก็จะมีรีโมทอีกอันนึงเอาไว้สำรองนั่นเอง เพราะว่าเวลามันเชื่อมกับรีโมทเนี่ยมันจะได้เชื่อมตัวไหนตัวหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับใครที่จะใช้กับ HomeKit ใช่ไหมก็ใช้กับตัวนี้ได้เลยนะครับ HomeKit Hub ที่เราเคยรีวิวไปของที่มันอยู่ใน Tuya หรือว่าอยู่ใน Smart Life เนี่ยก็เอาไปใส่ใน HomeKit ได้เลยนะครับ ค่อนข้างจะแบบ สะดวกสบายนะสำหรับใครที่ใช้ iPhone แล้วก็เอ้ยอยากใช้แอป Home อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะใช้กับเจ้าตัว Apple Watch ก็สามารถสั่งได้ง่ายๆเลยนะครับ แต่ว่า hub ตัวนั้นเนี่ยเราน่าจะเอาไปไว้อีกบ้านนึงอยู่ตอนนี้เดี๋ยวขอมาเชื่อมต่อผ่าน hub Zigbee ธรรมดากันหน่อยดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยจะต้องใช้ hub ด้วยนะเออสำหรับใครที่ซื้อไปเนี่ยจะต้องมี Zigbee Hub ด้วยนะครับผมพวกลิงก์เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยแล้วกันอ่ะไหนๆตะกี้กด reset แล้วลืมไปมาเอา reset แล้วก็ใช้ไปพร้อมๆเพื่อนกันหน่อยดีกว่า ห้าครั้งหรือเปล่าตะกี้อ่าโอเค ไฟก็กระพริบแล้วนะครับผมก็ทำการใช้เข็มจิ้มซิมเนี่ยกดตรงนี้ไม่ใช่กดตรงไฟนะตะกี้เรากดตรงไฟ แอล อี ดี เฉยอ่าแล้วก็ไป add device เดี๋ยวอย่าเพิ่งอัปเดตมาใช้กันก่อน แอล อี ดี already blink แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดว่ามันดับไปเนี่ยก็จิ้มใหม่ก็ได้นะ เรียบร้อยก็โชว์ขึ้นมาแล้วนะ แล้วก็กด done ไปได้เลย อันนี้ก็จะเป็นอ่า Xiaomi Smart Zigbee Motor สองแล้วกัน โอเค กดตกลงไปเลย โอเค กดหยุด แล้วก็กด close นี่ แต่ว่าเรายังไม่ได้ตั้งค่าเวลาเปิดปิดอะไรเลยใช่ไหมยังไม่รู้จุดเริ่มต้นหรือว่าจุดสิ้นสุด เออ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับผม ตั้งค่าก็เหมือนเดิมนะ ก็กดตรงนี้เลยนะครับผมหมุนหมุนด้านซ้าย ลองดูคลิปที่แล้วได้ปุ๊บตรงนี้ แล้วก็ให้ทำการจิ้มอันนี้ทีนึงนะครับ แล้วก็กดปุ่มนี้บนสุด ก็กดไปทีนึง แล้วก็จิ้มชึบ โอเค แล้วก็กดอันบน นี่รู้จักกันแล้ว ทีนี้เรากดเปิด อ่า ไอตัวนู้นก็เปิด ตัวนี้ก็เปิด เห็นนะ ก็ทำงานพร้อมกันง่าย ๆ แบบนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปตั้งตัวจุดเริ่มต้นแล้วจุดสิ้นสุดของเจ้าตัวใหม่กันหน่อยดีกว่าครับผมไป ใส่เจ้าตัวผ้าม่านก่อน นี่ก็เอาออกมา สองตัว น่าจะได้ โอเค ของเราเนี่ยมันเป็นแบบว่ารางอย่างนี้เนาะ แล้วก็หมุน จะใส่ด้านหน้าแบบนี้ไปก็ได้นะ หรือว่าใส่ด้านนี้ก็ได้เหมือนกัน เราสามารถปรับตัวมอเตอร์เนี่ยให้มัน forward หรือว่า backward ตามใจได้เลยในแอปเนาะ มาลุยกันหน่อยดีกว่า ดันขึ้นอุ้ยชุบ เรียบร้อย แล้วก็ปรับให้มันตรง เสร็จแล้วก็จะได้มาแบบนี้เลยนะ ง่ายไหม มาใส่ตัวผ้าม่านกันหน่อยดีกว่า เดี๋ยวก่อนจะมาใส่ตัวผ้าม่านเราก็มาตั้งจุดเปิดปิดกันหน่อยดีกว่า อ่ะกดเปิดปุ๊บ เอ้ย ถูกด้านด้วย โอเค ก็กำลังเปิดแล้วนะ โอเค กดหยุดเรียบร้อยกำลังดีเลยนะครับตรงนี้ เสร็จแล้วก็มาด้านล่างนะครับผมตรง setting แล้วก็ลองเซตเป็น upper limit ดู อ่า ถ้าเกิดว่าผิดเนี่ยก็กดเป็นอีกตัวหนึ่งก็แค่นั้นเองนะครับ ลองกดปิดก่อน เอ้ย ถูกต้องนะครับ อ่า เสร็จแล้วกดหยุด ลองไป test กดเปิด เรียบร้อยเห็นไหมมันก็หยุดเองตรงที่เราตั้งไว้เลยนะ ตรงที่เปิดสุดเนี่ยจะเรียกว่า upper limit เนาะ โอเค แล้วเราก็กดผ้าม่านอีกตัวหนึ่งกดปิดดู อีกตัวหนึ่งก็กำลังมาแล้ว ตัวเนี้ยไม่ต้องกดอะไรนะ เพราะว่ามันรู้เลยว่าตัว close หรือว่าตัวสิ้นสุดของมันเนี่ยอยู่ตรงไหน เราจะได้เซตตัวนี้ให้มันเข้ากันนะ โอเค อยู่ตรงนี้ เอ้ย พอดีเลย ถ้าเกิดว่าเราเซตเอาไว้ตรงนี้นะครับผม มันก็จะมาอยู่ประมาณนี้ เอ้ย เฟี้ยวจัด เออ ไม่ชนกันด้วย โอเค ถ้างั้นเราก็กดตรงนี้เป็น lower limit ไปเลยแล้วกัน สุดเป๊ะนะครับผมปึ๊บเรียบร้อย แค่นี้เอง แล้วเราก็มาทำการใส่ผ้าม่านแล้วก็ทดลองดูกันหน่อยดีกว่า เสร็จเรียบร้อยตัวผ้าม่านเนี่ยเราก็สามารถ create group ได้นะ ลองมาดูกันหน่อยดีกว่า อันนี้ก็จะมี สอง ตัวบนใช่ไหม แล้วก็เลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะ เลือกผ้าม่านแล้วก็ขวาบนตรงนี้ แล้วก็เลื่อนไปข้างล่างนะครับผม create group นี่ไงมาแล้ว อ่ะแล้วก็กดบวกไปเห็นไหมแล้วก็กด save เลยนะครับผมปุ๊บ กดเป็นผ้าม่านกรุ๊ปอ่ะผ้าม่านกรุ๊ปไปเลยแล้วกัน สั่งผ่าน Google Assistant ก็ได้นะ หรือว่า Alexa ก็ได้ตะกี้เรากรุ๊ปเสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราลองมาใส่เจ้าตัวเล็กกันหน่อยดีกว่า ก็จะเป็นตัว Wireless Switch ทั่วไปนะ อ่านี่ Wireless Switch Mini กดเข้ามาแล้วก็ Add Intelligence ด้านล่างนะครับผมตอนนี้มันมีคำสั่งเปิดปิดแอร์อยู่ไม่เป็นไร เราก็เพิ่มเข้ามาอีกคำสั่งแล้วกัน when condition is met นะครับผม single click ก็คลิกไปทีเดียวนะ แล้วเราลองมาดู task จะให้มันทำอะไร device นะครับผมก็จะเป็นผ้าม่านกรุ๊ปนี่ไง อ่ะ มาลองดูกันหน่อยดีกว่า Control เปิดปิดนะครับผมเป็น Open กด Save เอ้ย ง่ายๆแบบนี้ไปเลย ตะกี้ก็สร้าง automation ง่ายๆแบบตะกี้ไปแล้วใช่ไหมลองมากดปุ่มทีนึงกันหน่อยดีกว่าปุ๊บ อายาซ้ายขวาก็เปิดมาแบบนี้เลยนะครับผมง่ายๆเลย มันก็จะค่อยๆเปิดไปนะ นี่ประมาณนี้เลย เป็นไงกันบ้างครับผมการติดตั้งเราก็ใช้งานเซตค่าต่างๆเนี่ยก็ง่ายแบบที่โชว์ให้เพื่อนๆเห็นไปเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นของร้าน Lin Connect นั่นเองนะครับ ราคาน่าจะ สองพัน สองพันห้าร้อย ประมาณนี้ เดี๋ยวลิงก์สินค้าเนี่ยไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับผมตัวนี้ก็ใช้กับ Apple HomeKit เนี่ยจะต้องมี hub นะ ก็จะเป็น hub ที่เราได้เคยรีวิวแบบตอนต้นคลิปไปเลย วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยตรงไหนเนี่ยก็พิมพ์มาใต้คลิปตรงคอมเมนต์ได้เลย ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ ผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย